นะนำตัวแล้วก็ character สำหรับเรื่องนี้หน่อยครับ
ครับผมต้นวงศกรมัสนิทัศน์ครับ
ค่ะ กิ๊ฟทีสเกิร์ตนะคะ อันนี้ศิลปินยุค แปดสิบ ของหนูเป็น เก้าสิบ นะคะทีสเกิร์ต
ครับ
โคจรมาเจอกัน
ค่ะ
บทบาทยากไหมครับพี่ต้น
ก็ ค่อนข้างจะยากครับเพราะรับบทเป็น เป็น นักเขียนที่มีอดีตที่รุ่งโรจน์รุ่งเรือง นะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตมาจนมาเจอ นักเขียนรุ่นเด็ก
อ่า กิน
ส่วนพี่เออก็จะเป็น
เป็นขี้เหล้าเหรอ
โหบทยากมากค่ะ เพราะว่าด้วย nature บางคนไม่กินไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็แบบต้องเล่นแบบฉากเมาเมาแบบไม่เป็นผู้เป็นคนอย่างเงี้ยค่ะถูกสามีทิ้งเราก็ต้องไปหาว่าทำยังไงคนเมาก็เที่ยวเราก็ไม่เที่ยวเหล้าก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยาก เออลำบากนะ
เป็นอันนี้เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าแบบยากมาก และที่ยากจริงๆก็คือแบบยากสุดๆก็คือทุกฉากนี่ต้องบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นซีนอารมณ์เล่นกับพิมมา
อืม
ร้องไห้ตลอด เป็นเรื่องของแบบความสัมพันธ์
อ่า
แม่ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ร้องไห้กันเยอะมาก
อันนี้เป็นความเกี่ยวข้องเป็นเป็นแม่ของพิมมาแต่พี่ต้นคือเกี่ยวข้องยังไงฮะ
ใช่ ผมนี่เป็น คือไม่เกี่ยวกับครอบครัวนี้เขาเลยเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ต้องต้องไปรบราฆ่าฟันกับพิมมากับลูกเขาเนี่ย
อืม อ๋อช่วยเขียน
เออ
แล้วไงโอกาสที่สองคนเจอ
ใช่ แต่กิ๊บไม่เจอกับพี่ต้น
ไม่เจอใช่ไหม
ใช่ใช่ในบทนี้ไม่ไม่ได้เจอ
แทบจะไม่ได้เจอกัน แต่เพียงแต่ว่าก็คือเหมือนเจอกันนิดเดียว
มีผ่านผ่านเออ
นิดเดียวผ่านกัน แต่ว่าไม่ได้แบบในฉากไม่ได้ต่อบทหรืออะไรกัน แต่ว่าคือเหมือนจริงๆแล้วพิมพ์อยู่กับกิ๊บแล้วก็เอ่ออาจจะมีปัญหา
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์ถูกไล่ออกอาจจะถูกไล่ออกเพราะว่าใช้ เอ ไอ
เออ
เขียน ก็คือเหมือนเด็กเจนนี้แหละค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเหมือนแบบเป็นการมันเป็นเรื่องที่แบบปัจจุบันในสังคมว่าเด็กสมัยนี้หรือเทคโนโลยีหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะใช้
เออ
เอ ไอ กัน
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนมีปัญหากับแม่ด้วยแหละ
ใช่
แล้วก็เลยไป ไปเจอทางบ้านป้าพาเจอกับทางพี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ใช่ ใช่
อ้าวแล้ว ถ่ายทำเสร็จเพิ่งยังยังยังไม่ถ่ายทำใช่ไหม
เสร็จหมดแล้วค่ะ
ถ่ายเสร็จหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ่ายเสร็จหมดแล้วแล้วแล้วไงคือเดี๋ยวเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ต้องต้องถามทางทางช่อง
ต้องรอติดตามทางช่อง
ใช่ ใช่ ค่ะ จริงๆเราอยากจะให้อยากจะให้รีบ on air นะ เพราะว่าเรานักแสดงก็อยากดูค่ะ
เออ
เราก็ต้องบอกว่าทุกรายละเอียดของฉากอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เมื่อกี้นี้ได้ได้คุยกับทางผู้กำกับก็คือแบบเขามีความละเอียดในการคิดในการแบบว่าดีไซน์ทุกอย่างเลย
เออ
แล้วก็จริงๆแล้วกับในในมุมของพิมพ์กับพี่ต้นนี้คือ
เออ
จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เหมือนทำให้เด็กคิดได้
ใช่ เด็กเขาก็ทำให้เราคิดได้ด้วย
ค่ะ
แล้วเราก็ให้ประสบการณ์ให้เด็กเขาไปคิด แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วย
แต่ว่าอย่างในส่วนของกิ๊บอะค่ะ ก็คิดว่ากิ๊บกับพิมมาก็คือจะเน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ของครอบครัว ซึ่งกิ๊บเชื่อว่าวันนี้ค่ะยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆครอบครัวน่าจะมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจในเรื่องของแบบความคิดต่างคนก็ต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง
อืม อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัวถ้าเป็นในใน part ของกิ๊บที่เล่นกับพิมอย่างเงี้ยค่ะเออมันคือการปรับตัวที่เราจะต้องพูดคุยกัน
อืม
ค่ะ ก็จะได้แบบเข้าใจกันมากขึ้นและทำให้ความสัมพันธ์ดีกันมากขึ้น
อ่าแล้วแสดงร่วมกับพิมมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องต้องบอกว่าน้องน้องเป็นศิลปินมากๆค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าน้องประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นศิลปินเนาะพิกซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาเล่นละครก็เป็นสไตล์การทำงานใหม่ๆ
อืม อืม
ซึ่ง คือเขาเก่งมากๆแล้วก็เวลาเล่นกับเขาอะค่ะการกอดการสัมผัส ทุกอย่างนี่คือแบบมันร้องไห้ออกมาด้วยแบบ
อืม
คือนั่งดูซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วแบบโอ้พิมพ์เก่งเนาะอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยเจอกับน้องเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่น้องเก่งมาก
ใช่คือต้องยอมรับว่าน้องน้องเก่งแล้วก็ทุกอย่างบท ตัวละครทุกทุกตัวค่ะคิดว่าแบบคือมันมีความเข้มข้นของตัวละครทุกทุกตัวละครแบบน่ารักแล้วก็สำคัญมากๆ
อืม ใช่
แล้วทางด้านงานเพลงเขาต่างคนต่างสนใจกันและกันไหม
จริงๆต้องบอกว่านี่คือเป็นรวมเจนเลยนะนี่แปดศูนย์นี่เก้าศูนย์แล้วก็เป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เราก็ติดตามอย่างอย่างของพี่ต้นเนี่ยเขาก็
ใช่ ใช่ เออ เยี่ยม
เอฟ ซี อยู่แล้วเพราะว่าอันนี้ต้องเรียกแบบว่าเป็นตำนานเลยเนาะแล้วก็เออแล้วก็มาเจนกิฟเนาะแล้วก็ส่วนอย่างพิมเนี่ยค่ะก็จะชอบเขาเพราะว่าแบบลูกอายุประมาณเท่าน้องพิม
ใช่
ค่ะก็เลยแบบชอบพิกซี่ด้วยก็แบบสนุกไปกองอะไรอย่างเงี้ย
เออ สามรุ่นจริง
ตามดูจริงๆค่ะจริงๆน้องแปดศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็เป็นปัจจุบัน
อ่า เรียกว่าแบบสนใจเพลงกันและกันได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วนอกจากผลงานนี้แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมเราจะได้เห็น เพลงกลับมาใหม่ไหมหรือยังไงจะได้เจอกันไหมฮะ จะมีโคจรกลับมาไหม
ก็อย่าง ของผมก็มีทำวงกับศิลปินยุคเดียวกันชื่อวง The Palace นะครับ
อ่า
ก็รับงานอีเวนต์ทั่วไป
ก็จะมี เป็นทัวร์ของทางเดอะพาเลทถ้ามี
ใช่
จะได้เจอพี่ต้น
ครับ
ครับ
ค่ะส่วนที่เออปัจจุบันที่ทำงานประจำค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็มีทำโปรเจกต์ที่จะทำเหมือนเป็น ศิลปิน trainee ขึ้นมาเป็นค่าย Vox Entertainment ก็เหมือนแบบเออก็เป็นเป็นพอดีหลานทำอะค่ะก็เลยเข้าไปร่วมช่วยกันบริหาร ค่ะเพิ่งเพิ่งเริ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วก็เออเดี๋ยวก็อาจจะ กำลังกำลังดำเนินการกันอยู่ว่าจะทำอะไรยังไงต่อไปแต่ก็อันนี้เป็นหนึ่งโปรเจกต์สำหรับปีนี้ที่จะทำเป็นค่าย Vox Entertainment
แล้วก็มีมีมีคอนเทนต์ให้ดูอะไรทางช่อง YouTube อะไรไหมฮะ
เอ่ออันนี้ลงแบบโพสต์ ไอ จี Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะของตัวเองก็คือมีเด็กเขาก็มาออดิชั่นกันแบบเอ่อมีแบบ จริงๆก็หลายประเทศพม่าเอ่อจีน หลายประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็มาออดิชั่นแล้วเราก็มามาเอ่อมีออดิชั่นประมาณร้อยร้อยกว่าคนแล้วก็ตอนนี้ก็คือคัดแล้วเหลือยี่สิบกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยี่สิบกว่าเสร็จอ่ะแล้วตอนนี้ก็คัดลงมาอีก ค่ะใช่
ดุไหมครับเนี่ยถ้าเกิดคัดเป็นคนเป็นคนคัด
ไม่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 ดุเลยจริงๆแล้วอ๋อจริงแต่ว่าจริงๆอันนี้ค่ะพี่ก็เชิญเอ่อทางพี่มาทีสเกิร์ตอย่างเงี้ยค่ะมาเป็นที่ปรึกษาด้วยเหมือนกันก็คือเหมือนช่วยกันเพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้ยุคยุคปัจจุบันคือต้องบอกว่าเด็กๆศิลปินนะคะเด็กๆมีความสามารถเนาะแล้วก็เก่งวันนี้คือเขาทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็เล่นดนตรีคือเขาเก่งฉะนั้นเนี่ยวันนี้การที่แบบเออเราออดิชั่นเขาเราก็เห็นว่าเออเด็กสมัยนี้เขาเก่งมาก
ใช่ อืม อืม
ค่ะแล้วเราก็ได้มีโอกาสเออไป เหมือนเป็นกรรมการตัดสินเนาะไปไปดูความสามารถน้องๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในวงการเพลง
อืม อืม อืม
ค่ะก็ก็อยากจะ ทำเกี่ยวกับเพลงในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้ต่อเนื่อง ค่ะ
มีมีจะฝากธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างงี้มีไหมพี่ต้นมีไหมฮะ
ค่ะ
ก็มีวง The Palace นี่นะครับ
จะทำ
เออพี่ไม่เปลี่ยนเพลงเลยทำเพลงกัน
เออ คุณอาคุณอาช่วยทำซิงเกิลหน่อยได้ไหมคะหนูอยากจะไปขอแจมสักหนึ่งเพลง
<laughs> ได้ได้เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ